สอทถกพรรคไทยก้าวใหม่ร่วมผลักดันเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทย เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สอท ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารพรรคไทยก้าวใหม่นำโดยศาสตราจารย์ ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ เพื่อประชุมหารือแลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยณห้องแพชั่น แปดร้อยสอง ชั้น แปด สอท นายเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท กล่าวว่าเศรษฐกิจไทยในวันนี้เปรียบได้กับรถที่ติดหล่ม ต้องใช้แรงมหาศาลในการดึงขึ้นมาซึ่งสะท้อนถึงความจำเป็นในการเร่งเครื่องนโยบายจากภาครัฐ ดังนั้นรัฐบาลจึงได้ประกาศนโยบาย Quick Big Win เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแก้หนี้เพิ่มสภาพคล่องและฟื้นการท่องเที่ยวให้กลับมาเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญอีกครั้ง พร้อมกันนี้นายเกรียงไกรได้นำเสนอความท้าทายของภาคอุตสาหกรรมไทยเช่นหนึ่งมาตรการทางภาษีของสหรัฐสองปัญหาสินค้าทุ่มตลาดสวมสิทธิ์ส่งออกสามความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์สี่ข้อพิพาทพื้นที่ชายแดนห้าหนี้ครัวเรือนและหนี้ธุรกิจหกค่าเงินบาทแข็งค่าเจ็ดผลกระทบจากปัญหาสภาพภูมิอากาศแปดธุรกิจสีเทาและอาชญากรรมไซเบอร์ ตลอดจนปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งสังคมผู้สูงอายุกับดักรายได้ปานกลางระบบการศึกษาการเมืองงบประมาณไม่สมดุลคอร์รัปชันและกฎหมายล้าสมัย